สวัสดีครับ ก็ มี ท่านผู้มีเกียรติเริ่มเข้ากันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราไป เริ่มเรียนรู้กันเลยครับไม่ให้เสียเวลา มารู้จักคำว่าฟรีแลนซ์กันหน่อยเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้เรียนรู้ด้วยเนาะ คำว่าฟรีแลนซ์นะครับ มาเข้าคอร์สเรียนกันเลยนะครับฟรีแลนซ์เนี่ย ผมก็สงสัยมานานเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว มันมาจาก ฟรีแลนซ์หรือฟรีแลนซ์มันคืออะไรนะครับ โอเค ฟรีแลนซ์เนี่ยจากการค้นคว้าข้อมูลเนี่ยนะครับในเว็บไซต์ฟรีแลนซ์นะครับ Freelance by A นะครับ Freelance by เนี่ยนะครับก็ บอกว่า คำว่าฟรีแลนซ์เนี่ยถูกใช้ครั้งแรก นะครับ ใน นิยาย อิงประวัติศาสตร์ชื่อดังนะครับอเวนโฮนะครับเรื่องนี้แต่งโดยนะครับนายสกอตนะครับเซอร์เวนเทอร์สกอตนะครับในปี1820นะครับในห้องนี้คงไม่มีใครในห้องในที่คนฟังอยู่นี่คงไม่มีใครเกิดนะครับ คุณนภาพรมาแล้วสวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องราวในยุคกลางของอังกฤษนะครับนิยายเรื่องนี้กล่าวถึงฟรีแลนซ์และก็พบคำว่าฟรีแลนซ์เป็นครั้งแรกนะครับ ฟรีแลนซ์ในความหมายของนิยายเรื่องนี้ เขาบอกว่ามันคือเขากล่าวถึงว่าเป็นอัศวินนะครับในสมัยนั้นอัศวินจะต้องเป็นอัศวินสังกัดอยู่กับ ขุนนางนะครับแต่ว่า อัศวินคนนี้นะครับใน นิยายเรื่องนี้เนี่ย เป็นอัศวินที่ไม่ยอมไปสังกัดกับใคร นะครับไม่ยอมไปสังกัดกับใครเลย พอเขาไม่ได้ไปสังกัดกับใครเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับ เป็นรับเขาเป็นนักเหมือนนักรบรับจ้างนะครับนักรบรับจ้าง ต่อสู้นะครับ ไปรับจ้างต่อสู้ตามที่ตนอยากจะต่อสู้นะครับไม่ทำตามคำสั่งนาย นะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เขาใช้ฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับก็ไอ้ lance ตัวนี้แปลว่าทวนหรือว่าหอกนะครับ หรือผู้ที่ใช้หอกนะครับหรือทวนอย่างอิสระนะครับเลยเป็นคำว่าฟรีแลนซ์อย่างทุกวันนี้นะครับเอาละเอาเป็นความรู้เนาะ <laughs> ทุกเราในห้องนี้ก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ โอเค เรามารู้จักอันนี้อย่างน้อยๆคุยกับครูต๊ะนะครับคุยกับ ครูก็ได้ประโยชน์ ได้ความรู้ไปด้วยนอกจากได้ความรู้เรื่องภาษีความรู้รอบตัวก็ได้ไปด้วยนะครับ ฟรีแลนซ์นะครับในปัจจุบันนะครับฟรีแลนซ์ปัจจุบันหรือฟรีแลนเซอร์เนี่ยนะครับ ก็คือความหมายในวันนี้ก็คือผู้ที่มีอาชีพรับจ้างอิสระ เหมือนกับอัศวินนะครับอัศวินไร้สังกัดนั่นเองนะครับฟังดูดี มีชาติตระกูลขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ในตัวฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับไม่ขึ้นตรงกับใครนะครับดังนั้น นะครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ freelance by นะครับ .com นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้มากๆเลยนะครับข้อมูลของเว็บไซต์นี้ยังบอกอีกครับว่า ข้อมูลน่าสนใจนะครับเรามาคุยกันเล่นๆก่อนในช่วงเริ่มต้นให้มีความรู้รู้จักฟรีแลนซ์เนาะ พอได้ประโยชน์กันเนาะ ในข้อมูลยังบอกว่าในปี 2015 นะครับ 2015 ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้มีสัดส่วนนะครับมีสัดส่วนการถือ มีสัดส่วนของคนที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ย สูงถึง54ล้านคน 54 ล้านคนนะครับที่ทำงานฟรีแลนซ์คิดเป็น 34% ของประชากรโอ้เห็นไหมครับข้อมูลนี้น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ 34% ของประชากรนะครับ โดยอ้างอิงจากผลสำรวจนะครับของ ที่มีชื่อนะครับ Freelancing in America นะครับในปี 2515 ไอ้ การสำรวจนี้เนี่ยเขาได้แบ่งฟรีแลนซ์เนี่ย ข้อมูลน่าสนใจนะครับว่าฟรีแลนซ์แสดงว่ามีคนที่ทำอาชีพนี้ค่อนข้างเยอะมากในอเมริกานะครับ นี้ไอ้ฟรีแลนซ์ จากการสำรวจนี้เขาแบ่งฟรีแลนซ์ออกเป็น5ประเภทนะครับเรามาเรียนรู้กันเราจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้คำว่าฟรีแลนซ์เนี่ยมันหมายถึงใครนะครับ แบบประเภทแรกนะครับก็เรียก เป็น Independent นะครับ Contractor นะครับหรือคือพวกที่เป็นงานรับจ้างนะครับเป็นโปรเจกต์นะครับรับงานเป็นโปรเจกต์ซึ่งเป็น อันนี้ทำเป็นกิจจลักษณะเลยครับรับโครงการมารับโปรเจกต์มาแล้วก็ดำเนินการให้นะครับ สัดส่วนของ Independent เนี่ยนะครับ IC ตัวนี้เนี่ยเป็นฟรีแลนเซอร์คิดถึง 36% ของฟรีแลนซ์นะครับทั้ง 54 ล้านคนเนี่ยเป็นในส่วนนี้ถึง 36% เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ต่อมาครับ อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า Moonlight นะครับ Moonlighter นะครับโอเคแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใครมาแล้วส่งข้อความมาคุยกันหน่อยดีไหมโอเคนะครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค <coughs> นะครับไปต่อนะครับ ตัว อีกประเภทที่สองคือ Moonlighter นะครับไอ้ Moonlighter นี่เป็นยังไงนะครับคือ ไอ้ประเภทนี้ มันเหมือนกับทำฟรีแลนซ์เป็นอาชีพเสริม นะครับคือทำงานอื่นอยู่แล้วก็มีความรู้ความสามารถก็ให้ความรู้ความสามารถอันนั้นมาทำฟรีแลนซ์เป็นอาชีพเสริม นะครับอันนี้มีเป็นสัดส่วนถึง 25% นะครับถือเป็นอันดับ2นะ เห็นไหมครับจริงๆแล้วในประเทศไทยก็มีทั้ง2รูปแบบเนาะ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือกลุ่มคนที่กลุ่มนี้ มีความสามารถแล้วก็ มีการทำ diversify เนี่ยพวก worker พวกนี้คือทำงานหลายๆอย่างนะครับซึ่งเป็นคนพวก Gen Z เนี่ยนะครับก็จะทำงานหลายๆอย่างเลยนะครับ งานนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะครับมีการทำงานหลายๆอย่าง นะครับเป็น อาชีพที่เป็นคนรุ่นใหม่ของอเมริกานะครับก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะและหนึ่งในงานที่เขามาทำนี้ก็คือฟรีแลนซ์ด้วยนะครับ เป็นdiversify เนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกที่ เป็นกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งนะที่มีถึง 26% เห็นไหมครับไม่น้อยทีเดียวนะฮะ ต่อมาครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เป็นกลุ่มย่อยกลุ่มน้อยลงไปนะครับคือ พวกที่ทำงานฟรีแลนซ์เหมือนกับเป็นงานประจำก็จริงแต่ นะครับรับเป็นคือไม่ได้รับเหมามานะครับแต่ไปเป็นลูกจ้างนะครับเป็นทำเป็นลูกจ้างที่มีความสามารถในเรื่องที่เขาจ้างแต่เป็นการจ้างงานชั่วระยะ 3-4 เดือนไปทำโปรเจกต์ไปวางโปรแกรม ลักษณะนี้นะครับเข้าไปทำงานตัวเองเนี่ยไม่ได้รับงานทั้งหมดนะครับแต่เอาความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยไป ทำเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ฟรีแลนซ์เป็นลักษณะของเหมือนกับพนักงานชั่วคราวครับ temporary นะครับ worker เพราะฉะนั้นพวกนี้มีสัดส่วนอยู่ประมาณ 9% ของฟรีแลนซ์ทั้งอเมริกาและสุดท้ายครับ ฟรีแลนซ์ที่เป็นลักษณะของ business owner นะครับก็คือกลุ่มฟรีแลนซ์ที่ มีลักษณะก็คือเราตัวเองเนี่ยทำฟรีแลนซ์แต่ก็ จ้างนะครับเหมือนกับเป็นตัวกลางนะครับที่จะจ้างฟรีแลนซ์คนอื่นๆมาทำงานให้ด้วย นะครับ บางทีก็ส่งต่องานให้คนอื่นไปเลยนะครับในบ้านเราเราอาจจะเรียกพวกนี้ว่า เอเจนซี่นะครับหรือผู้รับเหมา กลุ่มนี้ในอเมริกามีอยู่ 5% นะครับขอบคุณข้อมูลจาก Freelance By นะครับของ.com นะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ขอบคุณมากๆอ่ะตอนนี้พวกเรา พอได้ประโยชน์ จากเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องของฟรีแลนซ์ตรงนี้อ่ะขอดูหัวใจกันหน่อยสินะขอกดหัวใจกันหน่อยนะครับจะดูซิว่าใครที่มาแล้วนะครับ ช่วยพิมพ์มาหน่อยด้วยนะพิมพ์มาหน่อยด้วยว่าใครเอ่ยนะเราจะได้เห็นกันนะครับโอ้คนนี้มาแล้วนะครับคนนี้ เป็นเจ้านายใหญ่ผมเลยนะครับเจ้านายทางบ้านนะครับผบ.ทบ.
สวัสดีครับนะฮะโอเคนะครับ